เย้สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับต่อตอปิโดกันอีกแล้วนะครับ กับเจ้าหมีและเบนดี้วิฮิวโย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 วันนี้นะครับ เรามากับ challenge การวาดรูปกันอีกครั้งหนึ่งนี่เจ้าหมีก็มีกระป๋องสีนะครับเบนดี้ก็มีกระป๋องสี ครั้งนี้เนี่ยเราจะมาวาดรูปตัวใหญ่ๆกันซึ่งตัว Trevor เนี่ยตัวที่เข้ามาก็มีแต่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเช่น Day 18 นะครับ Bird Watcher อะไรอย่างนี้นะครับเพื่อนๆน่าจะเคยเห็นกันแล้ว วันนี้เนี่ยเราจะให้เบนดี้กับเจ้าหมีมาแข่งกันอีกครั้งหนึ่งไม่รู้ว่าครั้งนี้เนี่ยใครจะเป็นฝ่ายชนะนะเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์เชียร์กันได้ เราจะเริ่มจาก Day 18 ก่อนเลยโอ้เจ้าหมีคิดว่าจะวาดได้หรือเปล่า
ไอ้เจ้าเด็ก18เนี่ยนะหน้ามันก็จะเหมือนช้างเข้าใจไหมเนี่ย
เหมือนช้างเหรอ
นี่นะอันนี้ก็เรียกหางนี่ดูแต่จริงก็เหมือนด้วงนะเนี่ยดูเนี่ยด้วงนี่แกรู้จักด้วงเปล่าด้วง
โอ้โห ฮะ ฉันรู้จักด้วงสิ
นี่มันคล้ายๆแกด้วงอะ
อ้าวนี่เดี๋ยวหักคะแนนเลยด่ากรรมการเนี่ย
ทำไมแกเป็นคนไม่มีความยุติธรรมอย่างนี้ฉันแค่ด่าแกนิดเดียวแกมาหักคะแนนฉันโดยที่ฉันยังไม่ได้ว่าเลยนี่แกบูลลี่ฉันใช่ไหมฮะใช่ไหมฮะ
เดี๋ยว โอ้โห ฉันไม่ได้บูลลี่แก เอางี้ ฉันจะตัดสินแบบว่าตามภาพที่เห็นเลย
กินความยุติธรรมใช่ไหม
ใช่ โอเค เดี๋ยวฉันน่ะ จะดูว่าใครอ่ะขาย Day 18 มากกว่า ฉันก็จะให้คะแนนคนนั้นโอเคเปล่า
ถ้าเกิดเป็นแกขายเดีย18มากกว่าทำไงอะ
อ่ะบูลลี่เหรอ
ได้บูดี้
นี่เบนดี้พร้อมไหมอ่ะเบนดี้เขาพร้อมแล้วนะ งั้นก็พร้อมแล้ว 3 2 1 เริ่มเลย
เราเริ่มจากขาก่อน
มาดูกันได้นะครับว่าใครจะขาย Day 18 นะครับ Day 18 ก็จะคอยาวๆหน่อยจริงๆมันตัวใหญ่กว่านี้นะ
ขายาว
เราย่อให้มันเล็กลง นี่อะไรเนี่ยทำไมขาเบียดขนาดนั้นน่ะเจ้าหมี ตรงนี้มันห่างกันไม่ใช่หรอเนี่ย
อะไรนี่
เห็นไหม
ก็ลบได้ไม่เป็นไรนี่
อ้าว อุ๊ยลืมไปเราเป็นกรรมการไม่น่าช่วยเลย
easy
ตอนนี้นะครับ รู้สึกว่าเบนดี้จะวาดส่วนตรงหัวก่อน แล้วก็ตรงแง่งตรงนี้เหมือนจะเป็นหนวดนะ แต่ว่าไอ้ข้างบนเนี่ยคล้ายๆอูฐนะ เหมือนเป็นที่นั่งอูฐเลยหรือเปล่าอ่ะ จะนับถอยหลังแล้วนะ 10 9 8 7 6
แป๊บนึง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 
5 4 3 2 1 วางได้จะ
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้ว
วางกันเลยวางกันเลยเฮ้ยก็คล้ายนะของเจ้าหมีอ่ะไอ้ตรงข้างหน้าตรงปากมันอ่ะมีกลมๆเหมือนกัน แล้วก็ตรงโหนกตรงนี้ที่มันเหมือนหนวดเนี่ยมันน่าจะแหลมๆหน่อยอันเนี้ยมันดูหนาเกินไปเห็นปะของเบนดี้เนี่ยเอ้ยขาอะไรอ่ะทำไมมันมีน่องๆตรงนั้นด้วยอ่ะอ๋อมันมีโหนกตรงนี้นี่ไงมันมีโหนกตรงขาส่วนข้างบนนี่ฉันว่าคอมันต้องยาวกว่านี้นะแล้วก็ตรงปากมันแปลกๆแฮะแต่ว่ามันก็ได้อยู่อ่ะโอเคเดี๋ยวขอตัดสินเลยละกันเอาเป็น
ใช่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 
เจ้าหมีชนะละกันตานี้ เหมือนสุดครับ Day 18 ที่เราให้เพราะว่าส่วนบนเนี่ยเหมือนมากๆเลยเนี่ย เจ้าหมีหยุด โอเคไปดูภาพต่อไปดีกว่าปะ มาครับตัวต่อมาเนี่ยก็คือ Bird Watcher นั่นเอง ครั้งแรกเนี่ยเจ้าหมีชนะไปแล้วด้วย Day 18 นะครับเบนดี้อย่าไปยอมนะครั้งนี้เนี่ยว่าได้เหมือนเลย Bird Watcher น่าจะง่ายๆนะง่ายกว่า Day 18 แน่นอนไม่แน่ใจนะว่าคนวาดจะคิดเหมือนกันหรือเปล่าพร้อมกันหรือยัง
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ถ้าพร้อมแล้วก็ลุยได้เลยนี่ Bird Watcher นะครับมีเขานะครับสองข้างเลยแล้วก็มีหนวดเยอะมากๆเหมือนตะขาบเลยอะแต่ว่าขาเนี่ยมีสองขาเท่านั้นเองเหมือนคนเลยแต่ไม่มีแขนเท่านั้นแหละนี่ครับเบนดี้วาดขานะครับดูเป็นแง่งสองแง่งอย่างนี้อ๋อกำลังงออยู่อุ้ยแต่ว่ารูปทรงแบบว่าวาดคล้ายๆกันเลยเนี่ยเจ้าหมีกับเบนดี้เนี่ยมาดูกันนะครับว่าเบนดี้เนี่ยจะนำเจ้าหมีหรือเปล่าจะตีเสมอได้ไหม ส่วนเจ้าหมีนี่โอ้โหวาดได้ผอมมาก Bird Watcher หรือไส้กรอกเนี่ยฮะ
อะไร ไปเกาะอีสานมั้ง
ไส้กรอกอีสานโอ้โห นี่ให้วาด Bird Watcher ไม่ใช่ไส้กรอกเจ้าหมี
ฉันยังไม่ได้ระบายสีเลย
อ๋อเหรอ งั้นฉันยังไม่ติละกัน มาดูของเบนดี้บ้างดีกว่า เบนดี้ก็ตัวอวบๆนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มวาดแบบว่าเป็นหนวดแล้วดู ยึกยือยึกยือเป็นไส้เดือนเลย แต่ว่านะ ไอ้สี่เหลี่ยมๆเนี่ย เหมือนขนมปังปิ้งเลยอ่ะ นี่
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วใช่ไหมโอ้โห แต่ละคนให้คะแนนไม่ถูกเลย นี่ครับของเบนดี้นะครับ ส่วนอันนี้ของเจ้าหมี เพื่อนๆว่ายังไง ว่าของเบนดี้หรือเจ้าหมีคล้ายๆ Bird Watcher แต่ฉันว่านะของเบนดี้เนี่ยทำไมมีหนวดอะไรขึ้นมาเยอะจังเลย นี่เบนดี้ไม่ได้โกนหนวดบ้างเหรอ โอ้โหขึ้นมาเยอะมาก รูปร่างเนี่ยฉันว่าเจ้าหมีอ่ะเหมือนนะคล้ายๆเลยอ่ะแล้วก็มีหนวดขึ้นมา ส่วนของเบนดี้เนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมเหมือนขนมปัง เอางี้ตานี้ Bird Watcher ให้เจ้าหมีเป็นฝ่ายชนะละกันดูเหมือนสุดเลย เพื่อนๆคิดเห็นเหมือนกันไหมเนี่ย นี่ เจ้าหมี หยุดล้อเพื่อนได้แล้ว โอเค ตัวต่อมานี่เป็น Web Kraken นั่นเอง ซึ่งตอนนี้เนี่ยเจ้าหมีก็คะแนนก็นำไป2แล้ว ส่วนเบนดี้0คะแนนอยู่เลยอย่าเบนดี้ต้องตามเขาให้ทันนะ มันยังนำได้อยู่ โอเค เดี๋ยวครั้งนี้เนี่ยมาเริ่มกันเลยดีกว่าไป จืดจืดจืด
ไปเลยว่าเลยว่าเลยนี่เนี่ย Web Kraken ง่ายๆเลยโหสีก็เหมือนกันด้วย
อันนี้มันก็คล้ายๆแบบว่าพวกปลาดาวนะ ตัวเนี้ย แต่บางคนก็บอกว่าเหมือนปูนะ แต่มันวางขาไว้อย่างเงี้ย มีขาสองข้างตรงนี้ อันเนี้ยน่าจะเป็นมือใหญ่ๆของมันนะทุกคน เดี๋ยวนี่ เจ้าหมีทำอะไรของแกเนี่ย นี่วาดแล้วเหรอ
นี่ใช่ว่าแล้วจบแล้วมันคือกราฟิกแกเข้าใจคำว่ากราฟิกไหม
วาดเป็นเส้นๆเหมือนเส้นทาโร่เนี่ยนะ
อ่ะไม่ใช่ทาโร่ที่ไหนมันคือกราฟิกแกเนี่ย Web Kraken อ่ะมันก็คล้ายๆตัดไงฉันจะตัด ทอนมากที่สุดตัดทอนมากที่สุดกลายเป็นอย่างนี้ไงเข้าใจไหมกราฟิก
โอ้ โห เจ้าหมีได้ยังไงเนี่ย จะขี้เกียจวาดอะไรตอนนี้เนี่ย เองอะนำอยู่ไม่ใช่หรอ2คะแนนเนี่ยฮะ
ไม่ฉันแค่เปรียบเปยเฉยๆที่จริงอะฉันตั้งใจวาดเลยนะกว่าจะผ่านขึ้นมาได้นะมันผ่านกระบวนการความคิดฉันอะต้องวาดรูปมาก่อนให้มันสวยๆใช่ไหมแล้วก็ตัดทอนให้มันดูง่ายขึ้นแล้วก็ตัดอีกให้มันดูง่ายขึ้นแล้วก็เขารู้เลยว่าไอ้รูปอันเนี้ยคือกราฟิกแกเคยเห็นรูปห้องน้ำไหมที่มันมีรูปผู้ชายผู้หญิงอะอันนั้นเขาเรียกว่ากราฟิกเข้าใจไหมซึ่งกราฟิกที่แท้จริงอะมันต้องประมาณอย่างนี้เข้าใจไหม
เหรอ แต่ฉันว่านะ
ส่วนของฉันอะ
การตัดทอนของแกเนี่ย ตัดแกออกง่ายกว่าเยอะเลย <laughs> เอาเห็นปะเบนดี้เสร็จแล้วเนี่ย โอ้โหเบนดี้น่าจะมีความคล้ายมากกว่านะทุกคนดูสิ มีกล้ามปูมีขา และส่วนอะไรเนี่ยเนี่ยอะไรเนี่ย เป็นเส้นๆ ตานี้เนี่ยเบนดี้เป็นฝ่ายชนะวิว โอเค ตอนนี้เนี่ยคะแนนก็เจ้าหมี2คะแนนนะครับ ส่วนเบนดี้เนี่ย1คะแนน ถ้าอีกคะแนนหนึ่งเนี่ยเบนดี้ก็ตามทันแล้ว ตัวนี้นะครับเป็น Remain Indoor ซึ่งเป็นตัวที่คล้ายๆไดโนเสาร์มากเลย เพราะว่าคอมันยาวมากๆ ส่วนข้างล่างเนี่ยเป็นหนวดนะครับ เป็นอาวุธที่แบบว่าดึงคนไป มาพร้อมกันหรือยัง
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มกันได้เลยเจอมาดูกันนะครับว่าใครวาดเหมือนกว่ากัน
นี่พร้อมแล้วนี่ติ๊ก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 
เบนดี้วาดข้างบนก่อนอีกแล้วนะครับคือ 2 คนนี้เนี่ยวาดไม่เหมือนกันเลยนะ
ติ๊ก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 นี่นี่
คืออีกคนเนี่ยวาดข้างล่างก่อ่น
นี่นี ปึ๊บ
ส่วนคนนี้วาดข้างบนก่อน เวลาเพื่อนๆวาดรูปเนี่ยวาดข้างบนหรือข้างล่างก่อน คอมเมนต์กันได้นะ
นี่นี่
ขอสัมภาษณ์เจ้าหมีหน่อย ครั้งนี้เนี่ย
อะไร
น่าจะชนะไหม
ตรงนี้นะฉันว่าแบบ abstract ผสมกับไซบีเรียน
ไซบีเรียนมันหมาไป
มันเป็นศัพท์ของ art ขั้นสูงเลยบอกไว้ก่อนเลยแล้วเนี่ยมันจะมีไซบีเรียนแล้วก็อาร์ติเชียนด้วยเข้าใจไหมเอามารวมกันจึงได้ศิลปะยุคใหม่ขึ้นมาเรียกว่า
แน่
neomantic
ฉันไม่เข้าใจแกเลยอ่ะ ฉันไม่เข้าถึงอาร์ตเลยอ่ะ เจ้าหมี
นี่แกจะไม่เข้าถึง art ได้ยังไงทุกคนล้วนแต่มี จิตวิญญาณทั้งนั้นเข้าใจ
Oh my God.
โอ้โห
ไหมจิตวิญญาณของคนเนี่ยเกิดมาจากของศิลปะ
เน่ตอนอยู่ในโรงเรียนเนี่ยชอบเรียนวิชาอะไรเนี่ย
เข้าใจไหมฮะ ศิลปะ
ว่าแล้วถึงว่าชอบศิลปะจังเลยเจ้าหมีดูหน้าตาก็ศิลปะนะแต่ไม่ใช่ศิลปะสิศิลปะ
อะไรมันเปิดที่ไหนเนี่ยฉันว่าแบบเต็มที่เลยนะเนี่ยดูดิเนี่ยฉันใส่รองเท้าให้มันเลยอ่ะเนี่ยใส่รองเท้าบูทให้มันเลยอ่ะ
ตลกแล้วเจ้าหมีมันไม่เหมือนเลยอ่ะ
เนี่ยเป็นไง เนี่ ยการวาดรูปมันต้องมีจินตนาการเนี่ยฉันใส่รองเท้าให้มันนี่
เอา เบนดี้เสร็จแล้วอะเบนดี้
เป็นยังไงล่ะ
เราว่านะมันไม่ต้องตัดสินกันแล้วมั้ง
โย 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 โย
ตาเนี้ย
โยโยโย
เจ้าหมี แพ้แล้วเนี่ยตานี้เนี่ย
อะไร ฉันแพ้ได้ยังไงฉันอุตส่าห์ถ่ายทอดจิตวิญญาณ ความเราแล้วก็ออกมาเป็นรูปภาพวาดอย่างนี้แก
เนี่ย ดูเบนดี้สิ ตานี้เบนดี้ได้คะแนนนะครับเท่ากับว่า 2-2 ว้าว เอาดีไปไหนแล้ว เย่มาตัวสุดท้ายกันแล้วทุกคนตอนนี้เนี่ยคะแนนก็ 2-2 นะครับ เจ้าหมีก็ได้ 2 คะแนนเบนดี้ก็ได้ 2 คะแนนนะครับ ครั้งนี้เนี่ยจะมาวาดตัวสุดท้ายกันนั่นก็คือสกายเทนตาเคิลนั่นเองวิฮิ
<laughs>
วนี่มันก็เป็นหนวดปลาหมึกกันแหละมาพร้อมกันยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วก็เริ่มได้เลยเจอครั้งนี้เนี่ยต้องเอาจริงกันแล้วนะลืมบอกไปใครแพ้เนี่ยมีบทลงโทษด้วยแหละ
ฮะมีบทลงโทษด้วยเหรอเนี่ยตายแล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วนี่ฉันต้องรีบชนะหน่อย
นี่แกวาดอะไรของแกเนี่ยฮะ
ฉันก็วาดหนวดยังไงเล่าฮะ
วาดหนวดทำไมฉันเห็นมันเหมือนหน้ายิ้มเลยอะตอนเนี้ยเหมือนหน้ายิ้มแล้วก็ทำตาปิบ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 อยู่เนี่ยดูสิ
ก็ฉันวาดหนวดไง
หนวดปลาหมึกไม่ใช่หนวดคนนี่ทุกคนที่มันกระพริบอยู่เนี่ยมันไม่ใช่อะไรนะสกายเทนตาเคิลเนี่ยมันปล่อยลำแสงออกมาเนี่ยแสบตามากๆเลยฉันไม่ได้ซื้อแว่นดำมาเลยเนี่ยฮะส่วนเบนดี้นี่ก็
ใส่ทำไมแว่นดำใส่ทำไมจะใส่ทำไมแว่นดำ
วาดข้างล่างอยู่ อ้าวทำไมอ่ะ
นี่เขาไม่ใส่แว่นดำกันแล้ว
อ๋อเหรอนี่เจ้าหมีลบไปไม่ได้ช่วยอะไรเลยเนี่ยมันก็ยังเป็นหน้าคนอยู่เลยเนี่ยเพื่อนๆดูสิเดี๋ยวนะมันคุ้นๆนี่ให้วาดหนวดมาวาดอะไรเนี่ยเจ้าหมี
คืออันเนี้ยฉันเนี่ยแค่แบบว่าพอเดินเฉยๆมันแบบว่า warm เครื่องโอ้อย่างนี้แล้วก็อย่างนี้
เบนดี้นั่นมันแมงกะพรุนป่ะเนี่ย
นี่เท่เลย
โอ้โหแต่ละคนนี่
นี่นี่
ทุกคนเราว่านะ
นี่นี่ นี่นี่
น่าจะตัดสินกันได้แล้วล่ะว่าใครเป็นคนแพ้
นี่นี่ เหมือนแล้วเหมือนแล้วยี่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 
ทุกคน เราได้คนแพ้แล้วล่ะ
ใครเป็นคนแพ้เบนดี้ใช่ไหม
อ่ะเดี๋ยวก็รู้เอง เอาเลยจัดการเลยเบนดี้ <laughs> เจ้าหมีเป็นฝ่ายแพ้นะครับตานี้
ด้วยฉันอุตส่าห์วาดรูปแพ้แตกเลยนะบอกไว้ก่อนเลย
แอมสแต็กอะไรเล่า
ฉันวาดลุงมีหนวดด้วยนะแค่ฉันวาดหนวดฉันก็วาดหนวดไปแล้วไงลุงหนวดจะเข้าใจไหม
โอ้โห เอ็งวาดประชดนะเอ็งไม่ได้วาดจริงๆซะหน่อยอ้าว เนี่ยเมื่อไหร่จะหยุดยิงเนี่ยเบนดี้อ้าวไปโดนหน้าสะ
สมน้ำหน้า